สวัสดีค่ะ วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันของอาชีพนายหน้าเงินล้านนะคะ ก็ออกมาเยี่ยมลูกค้าอีกเหมือนเดิม วันนี้จะไปเยี่ยมแถวฝั่งเหนือของกรุงเทพรังสิตลำลูกกา เดี๋ยวเราไป ดูที่สวยๆกัน วันนี้ที่สวยมากเลย มี ยี่สิบแปด ไร่ หก ไร่ ลำลูกกาคลองหก มีคลองเก้าอีก หกสิบ ไร่ ที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถึงที่แล้วจะ ถ่ายรูปมาให้ดู แต่ตอนนี้กำลังเริ่มออกเดินทางกันนะคะ จะเล่าเกร็ดนิดนึงว่า ลูกค้า นอกจากไปดูที่แล้วเนี่ย เราก็ยังมีนัดลูกค้ารายสำคัญ ที่ว่าสำคัญก็เพราะว่าลูกค้าเนี่ยตามกันมาเป็นเป็นปีเลย ต่อรองกันมาต่อต่อหยุดหยุดเป็นที่แปลงใหญ่หลายร้อยล้านนะคะ เราก็วันนี้เป็นวันที่จะได้มีโอกาส นัดพบ คนซื้อ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าต่อต่อหยุดหยุดคนซื้อที่เป็นร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ยอ่าเขาเป็นใครเขาไม่เปิดตัว แต่ว่าวันนี้เราต้องการที่จะ ได้เจอตัวจริง เพื่อที่งานเราเนี่ยจะได้ มั่นใจในการทำงานในการต่อรองกับเจ้าของนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมีนัดกันที่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพราะฉะนั้นเราก็จัด routing ในการเดินทาง ดูทรัพย์ ใกล้เคียงแล้วก็ พบ คนซื้อนะคะที่ห้างนะคะค่ะแต่จากการวิเคราะห์แล้ว ทางโทรศัพท์เนี่ยก็คิดว่าจะเป็นตัวจริงค่ะหวังว่าคงจะได้เจอตัวจริงซื้อจริงเสียงจริงตัวจริงเป็นๆเลยนะคะค่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวก็ลองติดตามกันในช่องอาจารย์มัลลิกากูรูอสังหาตอบโจทย์ธุรกิจนักลงทุนนะคะค่ะ ก่อนที่จะ ไปชมทรัพย์สวยๆแถวทางเหนือลำลูกกานะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดสี่ปุ่มข้างซ้ายนี้ให้หมดเลยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ